สวัสดีครับท่านผู้ชมมาพบกับผมอีกแล้วนะครับช่องเกียรติกุมพีพงศ์ก่อนอื่นผมขอไหว้ศาลตายายก่อน สาธุสาธุ ที่ช่วยปกปักรักษา ให้ลูกไม่มีใครดูแลลูก ก็ตอนนี้ก็ ยังอยู่ที่อยุธยาเหมือนเดิม ว้าวกระเจี๊ยบกระเจี๊ยบกระเจี๊ยบ วันนี้ดูซิเราจะทำอะไร ตามมาดูกันครับ เนี่ยกระเจี๊ยบออกเยอะเลย แต่กระเจี๊ยบไปกิน พามาชม บรรยากาศแบบ บ้านๆต่างจังหวัด อากาศสบายๆ อุ้ยหล่นตุบเลย <laughs> นั่นนะครับ กระเจี๊ยบ ลูกปลาเอฟดูสิ ผมจะพามากินอะไรกัน ถนนหน้าบ้านนะเนี่ย บรรยากาศสบายๆให้เพื่อนๆได้ ชม บรรยากาศต่างจังหวัดมั่ง น้ำก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะในคลอง ของกินแบบบ้านๆเรา กระถินฝักกระถิน ที่ผม พูด ภาษากลางอ่ะคือให้ทุกคนได้ เข้าใจนะครับจริงๆผมก็แม่ก็คนยโสธรนะ พูดอีสานก็ได้ เราเซฟคนอีสาน จังไดกะฮัก คนอีสานของเฮา <laughs> ยังไงก็ ไม่ได้ลืมกำพืชนะครับ เพียงแต่สื่อสารคือ ให้ทุกท่านได้เข้าใจในภาษากัน ก็เลยใช้ภาษากลางจริงๆก็คนอีสานนั่นแหละครับ ฮักทุกคน ไป เดี๋ยวผมพาไปดูว่า วันนี้จะกินอะไร จะตัดนี่ไปก่อน ท่าน คนอีสานก็จะรู้ว่า ผักนี้คือผักอะไร ยอดสวยๆงามๆถ้าคนภาคกลางไม่รู้หรือใครไม่รู้ผมก็จะบอกให้ก็คือนี่ก็คือใบมะตูม นี่ตัดมาแล้วเดี๋ยวผมตัดเสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปดูกัน ลมพัดเย็นสบายเช้าๆนี่นะครับหลังจากตัดเสร็จแล้ว ยอดมะตูมอ่อนๆทั้งอ่อนทั้งปานกลางผสมกัน ดูซิเราจะไปกินกับอะไร หลังจากผมตัดมาแล้วก็ล้างหน่อยล้างฝุ่นออกไปหน่อย ยอดมะตูมอ่อนๆล้างน้ำสะอาดสะอาด เพื่อนๆได้ยินเสียงนกไหม ธรรมชาติจริงๆเลยบ้านนอกเรา ขออนุญาตใช้ภาษากลางเนาะ อ้าวนี่นะครับเพื่อนๆดูซิว่าเอาใบมะตูมมากินกับอะไร คงจะรู้นะคนอีสานบ้านเฮา ก้อยเนื้อแสบๆเด้อครับ ทำไมเป็นคนอีสานมันหนักหัวพ่อคุณเหรอ <laughs> หรือมันไป หนักส่วนไหนของแม่คุณ ถึงได้เกลียดคนอีสานนัก <laughs> อันนี้ตามเทรนนะ ก็บางทีก็โมโหเหมือนกันเนาะ อยู่ดีมาหาเรื่องเรา เอ้า ไม่พูดพร่ำทำเพลงขอกินน้ำก่อนสักโบก เนาะพ่อแม่พี่น้อง ก้อยเนื้อ ดิบดิบ อันนี้ร้านประจำผมนะ ผมไม่ได้ทำเองพอดี ซื้อที่กรุงเทพอ่ะแล้วก็บึ่งมาอยุธยาเลย ส่งแม่กับ แฟนเสร็จก็บึ่งมา ดูแลบ้านที่อยุธยาหน่อยนี่กินก้อยกันเลยดีกว่าเนื้อดิบๆอร่อยอร่อยร้านนี้ อยู่หลังกระทรวงการคลังเลยนะ ที่ผมเคยทำคลิปอ่ะ เขาทำอร่อย คนอีสานเหมือนกันคนสารคาม จะทำอร่อยมากเลยเดี๋ยวกินก่อน มันเข้ากันดีจริงๆเลย แซ่บอีหลี กับใบ บักตุ่ม ใครว่าเรากินมุมมามสกปรกเรื่องของมัน มันไม่ได้กินอย่างเรามันเลยอิจฉา มันกินไม่เป็นเลย ไม่รู้จะพูดยังไง <laughs> กระแสข่าวเขาบอกว่าอย่าไปสนใจมันอย่าไปให้ความสำคัญมันมากกับคนที่หาเรื่องคนอีสาน มันก็ถูกกันเนาะพวกนี้มันสร้างกระแสหิวแสงเฉยๆ คนอีสานก็คนเหมือนกันนะเว้ย อย่ามาใกล้กูก็เตะปากเลย อร่อย อาหารอีสาน สอนให้เราเข้าใจถึงวัฒนธรรมการใช้ชีวิตอยู่ ก็ เอาง่ายๆถ้าพวกมึงพวกไอ้ อะไรนะ ขับเฮามึงมาหลงป่ามึงแป๊บเดียวมึงไม่ถึงวันมึงก็ตายแล้วแต่พวกกูอยู่ได้เว้ยคนอีสาน เว้ยรุนแรงเกินไป <laughs> ไม่เอาเข้าเรื่องดีกว่ากินกระเจี๊ยบดีกว่า เก็บมาสดๆ อ่อนๆกรอบอร่อย กินกับก้อย เอานะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากแล้ว ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ ผมเป็นคนอีสานเด้อ